470 คำว่าประคองจิตไว้ มีนิเทศว่าจิตเป็นไฉน จิตมโนมานัสละถึง มโนวิญญาณธาตุที่สมกันอันใด นี้เรียกว่าจิต ภิกษุย่อมประคองไว้ ประคองไว้ด้วยดี อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งจิตนี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ประคองจิตไว้ 471 คำว่าทำความเพียร มีนิเทศว่า ความเพียรเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ละถึง สัมมาวายามะอันใด นี้เรียกว่าความเพียร ภิกษุเป็นผู้เข้าไปถึงแล้ว ละถึง ประกอบแล้วด้วยความเพียรนี้ ด้วยเหตุนั้น จึงเรียกว่าทำความเพียร 472 ก็ภิกษุทำฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียรเพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไร ในคำเหล่านั้น บาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเป็นไฉน อกุศลมูลสามคือ โลภะโทสะโมหะ และกิเลสที่ตั้งอยู่ในจิตตุปบาทเดียวกันกับโลภะโทสะโมหะนั้น เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ที่สัมปยุตด้วยโลภะโทสะโมหะนั้น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่มีโลภะโทสะโมหะนั้นเป็นสมุฏฐาน สภาวธรรมเหล่านี้เรียกว่า บาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทำฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อละบาปอกุศลธรรมเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแล้ว ด้วยประการฉะนี้